สวัสดีจ้า ตอนนี้เฮาสิมาไอ้ช้อปปิ้งเนาะจ้ะ มาร้านเอเชียเนาะเนาะ เอเชียนาเนาะชื่อร้านเนาะ เดี๋ยวเฮาจะเข้าไปข้างในกันจ้ะ นี่เนาะจ้ะ เป็นร้านทุกคนสิใส่หนักใส่แมสเนาะจ้ะ ไปช้อปปิ้ง ทุกคนก็จะใส่แมสนะคะ
จ้า อันนี้เป็นเทื่อแรกนะจ้ะที่เซียร่ามาไอ้ช้อปปิ้งซื้อแนวกินร้านเอเชียเนาะจ้ะ ตั้งแต่เกิดโรคระบาดมาก็คือห้าเดือนแล้วจ้ะที่บ่ได้มาร้านเอเชียเลย แล้วก็บ่อยากเสี่ยงมาจ้ะ แล้วก็นี่ก็คือแบบที่มาร้านเอเชียนี่ก็มาหาหมอจ้ะ มาหาหมอก็เลยไอ้แวะมาร้านเอเชียจ้ะ มาซื้อแบบของกินของอยากแบบอาหารไทยไทยนะจ๊ะ เพราะว่ามักเฮ็ดอาหารไทยกินเนาะจ้ะ ก็ตามไอ้เซียร่ามาช้อปปิ้งเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สถานการณ์อเมริกาก็ถือว่าแย่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็สองอย่างเนาะจ้ะ เทิงโรคระบาด เทิงคนประท้วงเนาะจ้ะเนาะ ก็ไคแหน่เมืองเซียร่าบ่มีคนประท้วงนะจ๊ะ ก็บ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาช้อปปิ้งซื้อของกินแล้วฟ้าวกลับบ้านกันจ้ะ ที่ไอ้มาร้านเอเชียร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่สะอาดเด้อจ้ะ สะอาดข้างในร้านนี่คือสะอาดแบบน่าเดิน น่ามาเลือกซื้อสินค้าทุกอย่างนะจ๊ะ คือแบบมันสะอาดมันบ่สกปรกนะจ๊ะ ก็เลยเลือกที่จะมาร้านเอเชียไอ้ร้านนี้ที่จริงไอ้มีหลายร้านเอเชียเลยจ้ะเนาะในฟีนิกซ์ แต่มักร้านนี้สามีก็มักร้านนี้เพราะว่ามันสะอาดมันน่าเดินจ้ะ แล้วก็สินค้าแต่ละอย่าง อาหารแต่ละอย่างก็น่าซื้อจ้ะ สิมาเอ่อช้อปปิ้งซื้อแนวกินแต่ละอย่างก็ต้องใส่แว่นตาใส่ไอ้หน้ากากป้องกันนะจ๊ะ ผมก็เพราะผมหนหวยนำผมจ้ะ บ่ได้มัดเนาะ บ่มียางมัดผมในไอ้ไอ้ในกระเป๋าเนาะ ก็ทนเบิ่งแบบแบบนี้ก่อนไปเด้อจ้ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ได้มียางมัดผมเนาะจ้ะเนาะ
ฮะ
Want to hold on to this? Hand sanitizer?
ฮะ
You want hand sanitizer?
Let
Good stuff.
Just go in the can.
Yep. A little warm out here today, huh? Oh, yeah.
นี่เนาะจ้ะของที่ไอ้ไปช้อปปิ้งมาได้ทั้งหมดก็ได้เป็นซีอิ๊วหวาน น้ำปลาสองขวดจ้ะ ซีอิ๊วเนาะ อันนี้น้ำปลาร้าเนาะจ้ะ อันนี้หน่อไม้ดอง เอ้ย หน่อไม้ลวกน้ำใบยะนางเนาะจ้ะ ซื้อมาสามอัน กะว่าไปรอบนี้ก็อีกหลายเดือนจ้ะกว่าจะได้ไปเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ถึงว่าจะเปิดเมืองแล้วก็ยังเสี่ยงอยู่เนาะจ้ะ อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดอง อันนี้เป็นน้ำใบยะนางเนาะ น้ำใบยะนางซื้อมาสี่ขวด สี่ป๋อง น้ำพริกตาแดงอยากกิน ได้กะปิ อันนี้ถุงนี้หยังเนาะจ้ะ ส่ำนี้เบิดไอ้หกพันบาทบ้านเราเลยจ้ะ ได้พริกป่นเนาะ พริกป่น ได้เส้นไอ้ขนมจีน อันนี้เส้นหมี่ อันนี้วุ้นเส้น วุ้นเส้นได้มาไอ้สองแพ็คเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ที่ว่าอยากกินมาโดนก็คือนี่เลย นี่ เป็นไอ้บักหุ่งเนาะจ้ะ อยากกินตำบักหุ่งมาแต่โดนเลย เห็นแต่หมู่กิน โอ้ย เป็นตาแซ่บขนาด คนเคยกินตำบักหุ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นบักถั่วจ้ะ บักถั่วก็ยังเขียวอยู่เลย บักถั่วมาสองแพ็คเนาะจ้ะ ได้บักอื้อสิมาเฮ็ดแกงไอ้หน่อไม้เนาะ ใบโหระพา ได้ อันนี้อิหยังล่ะ จำชื่อบ่ได้แล้ว อิหยังน้อ เอานึกชื่อบ่ออกก็ช่างจ้ะ ถุงนี้ได้หยัง ได้เห็ดมาสองถุงเนาะจ้ะ เห็ด เห็ดสองถุง เอาไว้นี่ก็ได้ ได้บักเขือ บักเขือบ้านเรานะจ๊ะ ถุงนี้ได้หยัง นี่ได้เห็ดออรินจิ เห็ดนางฟ้า ได้ใบไอ้ใบบักกูด บักพริกเขียว ก็ได้คะน้ามานะจ๊ะในถุงนี่ อ่ะ มาต่อถุงนี้ ได้ผงลาบมาจ้ะ ผงลาบมาสามถุงแล้วก็ ผงพะโล้เธออยากกิน ได้ผักหอมป้อม ไอ้หอมเปรย์
Yeah, well, mussels are in here. Put them in the freezer.
เส้นก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะก็เลยซื้อเส้นเป็นเส้นเล็ก แล้วก็อันนี้ถุงพริกจ้ะ หมักพริก บักพริกซื้อมาสองถุงแล้วก็ คะนอจ้ะ คะนอ แล้วก็ได้ลูกชิ้นได้ปลาหมึกจ้ะเพราะว่าต้องเอาฟ้าวเอาแช่เนาะจ้ะเพราะว่าไอ้มาฮอดบ้านตอนนี้สองทุ่มแล้วนะจ๊ะนี่ล่ะจ้ะของได้ทั้งเบิดเนาะก็มีอยู่ในตู้เย็นอีกนะจ๊ะ
Oops, sorry.
หกพันบาทจ้ะนี่ล่ะจ้ะ กินได้หลายเดือนอยู่เดะจ้ะสำหรับข้อยผู้เดียวเนาะอันนี้คือข้อยผู้เดียวเด้อจ้ะเด้อบ่เกี่ยวกับอ้ายชายเนาะ บ่เกี่ยวกับสามีข้อยผู้เดียวจ้ะ ไอ้ อาหารใน เอเชียอาหารอีสานเนาะก็เดี๋ยวขอตัวเก็บไอ้ ของเข้าตู้เย็นก่อนนะจ๊ะเนาะเพราะว่ามันดึกแล้วเนาะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณสวัสดีจ้าบ๊ายบาย